สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 14 กรกฎาคม 2567เด้อค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่น วิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดทุกมือนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องค่ะทุกคนเราไปดูวันที่ 13 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่ 13 นะคะใจให้เด่น 3 และ 6 นะคะทุกท่าน วันนี้มา 8 6 1 0 8 นะคะพี่น้องคะ เด่นมา 6 นะคะคู่ 6 1 ไม่ได้จับให้พี่น้องจับให้ 3 1หรือจับนะคะทุกคน 6 1 ไม่ได้จับนะคะทุกคนจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะพี่น้องหลุดซ้ำพี่น้องคู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน 7 กับ 2 วันนี้หลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 14 นะคะทุกท่านใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ให้ผ่านนะคะจากที่ใจคำนวณมาได้วันนี้นะคะวันที่ 14 ใจได้ตัวเด่นอยู่ที่เลข 8 และเลข 3 มาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน 8 ค่ะ 80 86 81 87 3 ค่ะ 38 36 31 30นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักบ่เนาะค่ะเนาะ ถ้าท่านตัวไหนมีตัวเลขในใจอยากจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วจะก็มักความชอบเด้อพี่น้อง ใจกระจับมือเขามือลุดนะคะทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ8338นะคะคู่ที่ใจชอบ1คู่วันนี้ใจชอบ8778นะคะทุกท่าน มักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องค่ะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC ชอบเนาะพี่น้องเนาะเผื่อไม่ชอบตัวเด่นนะคะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านคือ11นะคะสำหรับ1กับ6นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องเอาไปใช้ได้เบิดมือเบิดคำนะคะทุกคนจนถึงเที่ยงคืนเพื่อพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน2ตัวนี้นะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่14กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โศกๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า